สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ วันนี้พามาดูการเลี้ยงมดแดงนะคะ มดส้มมดแดง มดแดงคอนโดนะ วันที่สามแล้ว วันนี้ทดลองเอาอาหารใหม่มาให้ เพราะว่า ได้ หัวกุ้งมานะคะ หัวกุ้ง นึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว ตัวกินไปหมด ก็เหลือหัวก็เลยเอามาให้มดแดงกินลองดู เป็นอาหารลองดูว่ามดแดงจะกินไหม เอามาวางไว้ให้ตั้งแต่ตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็กลับเข้าไปบ้าน ตอนสายๆมาดูอีกรอบหนึ่งผลปรากฏว่า มด บางตัวก็ดึงหนวดไป คาบหนวดออก บางตัวก็ พยายามจะดึงเอาเนื้อเอาส่วนของกุ้งออกแล้วนะคะ บางตัวก็อยู่เงียบๆอยู่ในรังเก่า นี่ บางตัวก็เข้าขวดไปแล้ว เข้าเพียงแค่สองขวดเองเหมือนเดิมนะ ขวดกลางไม่เข้า ขวดใหญ่ก็ไม่เข้า ขวดสองขวดนี่ก็ไม่ ไม่เข้าไปเลย เข้าไปสำรวจแล้วก็ออกมาเฉยๆนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า ต่อไปมดจะเข้าไหม ใต้ขอบถ้วยเต็มหมดเลยนะคะ เขา มาเอาอาหารมาดูด มาดูดเอาน้ำจาก จากหัวกุ้งน่ะ สังเกตดูเพราะว่า ชิ้นของกุ้งมันชิ้นใหญ่เขาเอาไปไม่ได้ อยู่ข้างล่าง ที่เห็นนั่นข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่ที่ ทาไข่น่ะ มันเหลือก็เอามาให้กิน ก็ก็กินดีอยู่ ส่วนน้ำมีอยู่สามน้ำ อันนี้น้ำผสมน้ำตาล อันที่หนึ่งนะคะ มดแดงลงกินดีมากเลย แล้วก็จะมีน้ำเปล่า น้ำเปล่ามดแดงไม่ค่อยได้ลงเลยนะ สังเกตดู ตัวนี้กินดีกว่า แล้วมาดูน้ำแดง น้ำแดงจริงๆอ่ะ ผสมน้ำนะ ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ สังเกตดู เนี่ย เพราะฉะนั้นควรจะเอาน้ำ เปล่าผสมน้ำตาลมาให้ มดแดงกินดีกว่า ข้างบนหลังขวดก็จะมีปลากับ ปลาแห้งไม่กินแล้วนะ สังเกตดูมดจะย้ายฝั่งมาอยู่ที่ข้าวจี่ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้มันเหลือก็เลยเอาออกมาวางไว้ให้มดแดง ปรากฏว่ามดแดงกิน ผสมไข่ คงจะชอบ ในขวดสองขวดเนี่ย มีไข่มดแดงแล้วนะ แต่ว่าแม่ใหญ่ถ่ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ่ายภาพไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจะเก็บภาพพยายามเก็บที่ตัวเองเลี้ยงไว้ ทุกระยะเลยนะคะ นี่ก็เป็นวันที่สามแล้วที่ทดลองเริ่มเลี้ยงดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีอาหารอะไรก็เอามาให้ ก็รอดูว่าจะได้ผลขนาดไหน รอติดตามชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่บ้านสวนด้วยนะคะ ในสวนก็ทำอะไรหลายอย่าง พอดีมีรังมดแดงอยู่ในสวนกำลังจะสูญพันธุ์ก็เลยจะเอามาขึ้นคอนโดเลี้ยงในคอนโดลองดูนะคะ ทำรังเทียมให้ แล้วจะประสบผลสำเร็จไหม เลี้ยงไปดูไว้ศึกษาดูนะคะ ถ้าได้ผลก็จะขยายเพิ่มเติม ดูดูไปก่อน รู้สึกว่าไข่เล็กๆจะเยอะมากเลยในขวดเนี่ย มองด้วยตาเปล่าจะเห็นนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ